มาค่ะ วันนี้พาทำไข่นกกระทาจากฟักทอง ไปนึ่งฟักทองกันได้เลยค่ะ นึ่งเสร็จแล้วเราจะนำเนื้อฟักทองมาบดให้ละเอียด ใส่เกลือเติมน้ำตาล 2 ช้อน แล้วก็คน คน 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 คนให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งมันลงไปจ้า เสร็จแล้วเราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ สิ่งนี้ที่ทำให้ไข่นกกระทาของเรากรอบ แล้วเติมกะทิลงไปจ้ะ ค่อยๆเติมนะคะน้ำกะทิ เราจะใช้มือขยำแล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันยังแฉะไปนะคะ ให้เติมแป้งมันลงไป แล้วก็นวดต่อไปค่ะ นวดจนมันปั้นเป็นลูกได้ แบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ การปั้นรูปไม่จำเป็นต้องให้มันกลมมากกลมขนาดนั้นนะคะ คือเราสามารถปั้นปั้นปั้นไปได้เลย เดี๋ยวตอนทอดเขาจะกลมไปเองค่ะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ เวลาทอด กระทะต้องร้อน น้ำมันต้องให้เดือดถึงจะใส่ไอ้ลูกไข่นกกระทาเนี่ยลงไปได้นะคะ และไฟอะค่ะต้องใช้ไฟอ่อนๆเท่านั้น ถ้าเราไปใช้ไฟแรงนะคะ ข้างนอกมันอาจจะสุก แต่ว่าข้างในอะมันไม่สุก แล้วมันไม่น่าจะกรอบด้วยค่ะ เวลาทอดนะคะ เราก็หมั่นคอยเอาตะแกรงอะค่ะ มาคอยกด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  รอจนเขาสุก มีสีประมาณนี้ค่ะ เราจะเร่งไฟแล้วก็ตักขึ้นพักบนตะแกรงค่ะ
<laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยไหม กรอบเนาะลูกเนาะ กรอบมาก